สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมีนา 1-31 มีนา 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีเมษนะคะ เมษเกิดตั้งแต่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาแม่ธาตุไฟมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเกิด มาดูเรื่องราวคุณเมษความรักของคุณ ตอนนี้ปัญหาประเด็นที่เป็นกันอยู่นะคะ รักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันของคุณเมษราศีดูได้ลัคนาดูได้ไพ่ตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่โดยรวมนะคะไพ่สลับกันได้ด้วยนะอ่ะมาดูพลังงานคุณเมษเป็นอย่างไร Queen of Pentacles 6 ดาบ 5 ไม้ 5 ดาบ The Fool เรื่องราวความสัมพันธ์ เรื่องราวของความรักที่มันมีเรื่องราวของการเอาชนะ ไม่ลงรอยกัน ไม่ลงเอาใจเนี่ยใจมันทะเลาะกันมันไม่ลงให้กันนะคะ มันมีความแข็งใจอ่ะมันไม่ยอมลงให้กันน้อยอกน้อยใจช่วงนี้คุณเมษน้อยใจนะคะพยายามแข็งพยายามลุกขึ้นมาสู้ พยายามลุกขึ้นมาเป็น The Fool ฉันจะต้องเข้มแข็งและเดินหน้าไปในความสุขของฉันให้ได้ แต่มันก็ยังทะเลาะกันในใจนะคะ ความรู้สึกความน้อยอกน้อยใจมันก็ขึ้นมาเป็นช่วงๆทำให้คุณเมษรู้สึกว่าปัญหาในความรักที่มีประเด็นตอนอยู่ตอนเนี้ยมันรู้สึกมันตีกันอะนะคะ มันตีกันมันขัดแย้งกันไปหมดเลยในใจนะคะ จะดีก็ไม่ดีสักที มันจะเข้มแข็งได้ก็เข้มแข็งไม่ได้สักที กับปัญหาเรื่องราวของความยุ่งเหยิงนะคะ ที่เกิดขึ้นในใจของคุณเมษอยู่ตอนนี้ ขอดูหน่อย คนที่มีประเด็นเป็นปัญหาของคุณเมษเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ The Chariot King of Wands 8 ไม้ อัศวินเหรียญ 10 เหรียญ ช่วงนี้เขาอาจจะมีงานได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับงาน หรือเป็นการเปิดธุรกิจเปิดร้านค้าทำอะไรใหม่ๆในมุมของเขานะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะพยายามคือจัดการตัวเขาเองเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเรื่องกิจการของเขา ตัวเขาเองอาจจะพยายามทำตัวยุ่งๆเข้าไว้เพื่อที่จะไม่ให้มีความรู้สึกมีกังวลหรือมีความคิดถึงเรื่องราวของคุณเมษนะคะ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างพยายามจัดการตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ได้ แต่ด้วยความคุณเมษอาจจะมีความรู้สึกในใจที่มันยังตีกันอยู่ในใจอ่ะพยายามจัดการตัวเองแต่ฉันก็ความรู้สึกมันตีกันอ่ะ ส่วนเขาเองเขาพยายามโฟกัสที่งานและเงินเพื่อที่จะทำให้เขาอ่ะอยู่ได้สบายดีไม่คิดไม่เครียดกับเรื่องราวของคุณนะคะ นั่นคือมุมของเขา ในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่อะไรเกิดขึ้น ขอดูสิ อะไรเกิดขึ้นมีความเอาแต่ใจนะคะ Page of Swords The Emperor สี่ดาบ The World สี่ไม้ มีเรื่องราวของคุณสองคนที่เกิดความเอาแต่ใจ คนหนึ่งก็อีโก้เยอะ คนหนึ่งก็เอาแต่ใจนิสัยเด็กๆนะคะ ก็มีการคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาแต่ใจ อีกคนนึงก็เป็นผู้ใหญ่เหลือเกินจนกลายเป็นว่า มันจูนเข้าหากันช่วงนี้เหมือนจริงๆอ่ะคุณสองคนก็เข้าหากันได้นะ มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่หลังๆมาเริ่มมีคนคนหนึ่งที่ชอบเอาแต่ใจตัวเอง งอแงหรืองี่เง่า อีกคนค่อนข้างที่จะ เป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลพอสมควร แต่ว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งงี่เง่ามากๆ อีกคนก็จะพยายามเข้มแข็ง แล้วก็พยายามหาเหตุหาผลในการคุยกันในเรื่องราวของความรู้สึกงี่เง่าใดๆเหล่านั้นนะคะ เอาแต่ใจเอ่ยแล้วก็เจ้าอารมณ์เอ่ยนะคะ บางคนเป็นเรื่องราวของความรักที่อยู่ไกลต่างประเทศ รักข้ามประเทศหรือรักต่างชาติต่างแดนต่างภาษาเป็นความเข้าใจระหว่าง คือคนนึงอายุเยอะกว่ามากๆที่เป็นผู้ใหญ่อีกคนนึงก็มีความเป็นเด็ก จึงทำให้เรื่องราวของความรู้สึกของคุณสองคนทำให้มีความขัดแย้งในเรื่องราวของอายุ ในเรื่องราววัฒนธรรมความคิดนะคะ แตกต่างกันจึงทำให้มันมีปัญหานะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนาะมันก็มีเรื่องราวของการหึงหวงการเอาแต่ใจหรือความน้อยอกน้อยใจระยะทางเป็นเหตุทำให้เราสองคนไกลกัน แล้วก็ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ขัดอกขัดใจหรือไปได้ยินได้ฟังอะไรมา แล้วก็รู้สึกว่า เข้าใจผิดกันนะคะ แล้วก็ง้องแง้งกันประมาณนั้น อ่ะขอดูหน่อยว่า ถ้าคุณเมธพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไร สามดาบ Queen of Wands The Empress The Sun แล้วก็ Strength ถ้าคุณเมธพูดได้บอกได้จะบอกว่า เรื่องราวความรักของเราอ่ะ มันก็ดีดีอยู่ มันก็เป็นความสุขดีอยู่ แต่คุณไปให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นความรักสามเศร้า มีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์เราอะแล้วคุณจะไม่ให้ฉันโกรธหรือไม่ให้ฉันเคืองได้ยังไง คุณไปเอาคนคนนี้เข้ามาเพื่ออะไร เอามาทำให้เราต้องมีปัญหากันเพราะอะไรนะคะ เหมือนน้อยอกน้อยใจคนรักว่าคุณไปเอาอีกคนนึงเข้ามาเป็นความสัมพันธ์อ่ะ คุณไปให้ความสำคัญคนนั้นมากกว่าฉัน ก็เกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกันนะคะ เมษก็ตำหนิ ติติงพูดถึงอีกคนนะคะ อีกคนของเขาก็ได้ อีกคนของเขาก็ได้เนาะ ซึ่งมันมีเรื่องราวของคน3คนนะคะ ฉะนั้นเรื่องที่คุณเมธน้อยใจอยู่อาจจะเป็นเรื่องอีกคนของฝั่งนั้นก็ได้ หรือ ฝั่งนั้นไปมีใครอีกคนเข้ามาทำให้เมธรู้สึกว่า ไปโฟกัสคนนั้นจนทำให้ทิ้งตัวเอง ทิ้งเมธนะคะ แล้วก็เหมือนไม่ใส่ใจเมธ เมธก็เลยเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าทำไมไปเอาคนนั้นเข้ามาแล้วความสำคัญของเมธก็หายไป ความสุขของเราที่เคยมีต่อกันมันก็หายไป อะไรประมาณนั้นก็น้อยใจนะคะ ไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องไป เอาคนคนนั้น คนคนนั้นหมายถึง มือที่สามไม่ว่าจะเป็นชู้เป็นกิ๊กเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงได้หมดถ้าไปเอาเข้ามายุ่งเกี่ยวความรักของเราก็เกิดความระหองระแหงกันในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นเนาะใครก็ตามถ้าไปเอาคนที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นครอบครัวเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะคะมีเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างแดนไกลนะคะเกี่ยวกับ คนต่างชาติได้นะคะในความสัมพันธ์ของคุณเมษในช่วงนี้นะ อ่ะขอดูฝั่งเขาหน่อยถ้าเขาพูดได้ตอบได้เขาจะตอบคุณเมษว่าอะไร The High Priestess Death สี่เหรียญ The Devil สองไม้คุณก็คิดมากคุณคิดเยอะแล้วคุณก็หวงขี้หวงขี้หึง น้อยใจฉันจบไปแล้วเรื่องนี้มันจบไปแล้วมันจบไปนั่งนานแล้วฉันเคลียร์พลังงานตรงนี้ไปแล้วมันไม่มีแล้วความเป็นกิ๊กเป็นชู้ความเป็นน้อยความซ่อนแอบความทำอะไรแบบลับๆพวกนี้ฉันเคลียร์พลังงานนั้นจบไปแล้วนะฉันมีแค่คุณฉันก็รักแค่คุณแล้วฉันก็พยายามที่จะประคองคุณแต่คุณคิดมากคิดเยอะเพราะเราไกลกันเพราะเราไกลกันจึงทำให้คุณคิดมากคิดเยอะหรือระแวงฉันฉันไม่ได้มีในเวลานี้มันก็จบแล้วจบจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาจบแล้วนะคะนั่นคือคำพูดของเขาเขาฝากมาพูดได้เขาจะตอบแบบนั้นจบไม่จบจบจริงไม่จบจริงใครอยากรู้เรื่องความเป็นส่วนตัวนะคะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะในการดูดวงส่วนตัวอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะถ้าคนไหนตรงรู้สึกว่าประเด็นมันตรงอยากรู้ชัดเจนว่าเขาเลิกจริงหรือเปล่าเขาเคลียร์พลังงานนั้นให้จริงหรือเปล่าทักหาอาจารย์ได้นะคะดูดวงส่วนตัวได้นะ อ่ะทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร7ดาบ Justice 9ไม้ The Star 2เหรียญนั่นไง มันมีเรื่องราวของการ7ดาบ7ดาบมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน The High Priestess ซึ่งความแอบซ่อนกิ๊กชู้มันมีเรื่องราวของ7ดาบแอบซ่อนแอบแฝงทำอะไรลับหลังนะคะเพื่อที่จะทำให้มีการทำให้เหมือนกับทำให้มันถูกต้องทำให้มันชัดเจน ไม่อยากให้เรื่องราวมันไปไกลเกินกว่านี้นะคะพยายามดึงคนรักกลับหรือต้องการให้มีความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักที่ดีก็เลยต้องใช้วิธีหลอกล่อหรือหลบเลี่ยงนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ฉะนั้นอาจารย์ว่าเลิกจริงหรือเปล่าเหอะ <laughs> นะคะถ้าการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทรไลน์ 0884531019 แอดไลน์ไม่ติดก็โทรหาอาจารย์ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะแล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยในเรื่องราวของการเอาเขากลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งแต่ทุกคู่ทุกเคสต้องมี ต้องแล้วแต่บุญและวาสนาในการที่จะช่วยเหลือนะคะก็แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวก่อนที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะคะดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระค่าครูโปรโมชั่นกลางวัน299 บาทใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ